สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ สวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับหน้างาน ไถผาน3ครับพี่น้องผาน3ใบ26ครับ ไร่ละ500นะพี่น้องแถวบ้านผมก็จะคิดกันประมาณนี้ครับ ไร่ละ500ถ้าแบบ ว่าถ้าเป็นญาติกันเองก็ไร่ละ450ครับ จะคิดกันประมาณนี้ครับ แต่ก่อนก็450แล้วครับเดี๋ยวนี้น้ำมันแพงครับ เพราะว่าก็ต้องคิดไปตาม การเวลาแหละพี่น้อง แต่ก่อนก็แค่400ก็มา450แล้วก็500ครับเดี๋ยวนี้ครับ ผมเห็นบางคอมเมนต์ก็บางพื้นที่ก็ตกไร่ละ700 ถึง 800นู่นแหละครับ ตาม FC คอมเมนต์บอกมาครับ บางพื้นที่ก็แพงนะพี่น้อง บางพื้นที่ก็ถูกดีครับ อยู่แต่ ละพื้นที่ราคาไม่เท่ากันนะครับ รถใหญ่กำลังมันได้ก็แบบนี้แหละพี่น้อง ไปแบบสบายสบายครับ ไปดูกันเลยครับ วิธีการไถของ เสียมืดนะครับพี่น้อง โอ้จะปักข้างโพนเลยครับ เอา จัดเลยพี่น้อง โอ้ข้างโพนนี่แข็งมากนะครับ ไปพี่น้องอยู่กับหน้างานผาน3ใบ26ครับเหมือนเดิม วันนี้ ถามว่างานมีทุกวันไหม มีทุกวันละพี่น้อง ดูผานใบ26เดี๋ยวนี้ผมว่า น่าจะเหลือประมาณใบ24นั่นเลยครับ หางตัวนี้ก็ซื้อมา 17,000นะพี่น้อง 17,000นี่ถามว่าคุ้มค่าไหม คุ้มค่าครับ ก็อย่างไปโดนตอไม้หรือ ก้อนหินนี่ก็ ลูกปืนแตกก็แค่700-800ครับ800ครับ ยาง แตกทั้งตัวนอกตัวในก็พันนิดๆครับ ก็คุ้มค่านะพี่น้องสำหรับ ผานนะครับ ซื้อผานนี่ผมว่านี่ไม่ขาดทุนนะครับ ราคาหมื่นนิดๆนี่ ผมว่าสัก100 ไร่ก็สบายแล้วพี่น้องได้ทุนคืนแบบ สบายสบายเลย ส่วนใหญ่ผาน CMT นี่จะเป็นผานของ ยอดฮิตแถวบ้านผมเลยนะครับ ผมเห็น FC ถามเข้ามาว่า ทำไมไม่ใช้ผานสับหมกครับ แถวบ้านผมจะไม่รู้จักผานสับหมกเลยนะพี่น้อง เพราะว่าผมเห็นเนี่ย ถ้าซื้อมาใช้นี่คนจะไม่จ้างเลยนะครับ เพราะว่าผานบ้านผมนี่ผานสับหมกจะไม่ใช้กันเลยครับ ผมก็เห็นถามเข้ามาอยู่ครับหลายท่านอยู่ครับ ว่าผานสับหมกใช้ดีครับ แต่บ้านผมนี่จะไม่รู้จักผานสับหมกเลยนะครับ ถ้าเอามาใช้เนี่ย คนจะไม่จ้างกันเลยนะครับ โอ้มีสะดุดบ้างครับผม ต่อไม้เยอะครับ เดินด้วยสะดุดด้วยกล้องสั่นไปด้วยก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเป็นผาน3หรือผานพวนผาน7ผาน5ผาน6นี่รู้หมดนะครับ แต่ว่าถ้าผานสับหมกมา ไม่มีคนจ้างหรอกครับแถวเขตนี้ครับไม่รู้จักกันเลยครับ ผมก็เห็นถามเข้ามาหลายท่านอยู่ครับ สำหรับรถไถฟอร์ดคันนี้ เป็นฟอร์ดเก่านอกหรือเก่าไทยครับก็เป็นเก่าไทยครับคันนี้ เสียเมื่อซื้อต่อมือมาครับ เก่าไทยนะครับ ตัวนี้ครับ พวกเครื่องพวกปั๊มพวกอะไรแรงดีนะพี่น้อง ซื้อมาก็ได้ซ่อมเล็กๆน้อยๆแหละพี่น้อง ซ่อมเล็กๆน้อยๆก็ใช้งานแบบยาวๆเลยครับ สำหรับเสียมืดนะครับสำหรับ6640คันนี้ครับ โอ้ลึกเป็นลึกเลยนะพี่น้อง ผมอยากให้ดูอยู่ครับว่า ผาน CMT นี่จะไถลึกขนาดไหนครับ อันนี้ผมไม่ได้โฆษณาให้ค่ายนี้นะครับ หรือค่ายไหนครับ พูดไปตามความจริงนะพี่น้อง ดูดิครับ ลึกไหมพี่น้องลึกนะครับดูดิครับดินครับสาดขึ้นจนถึง โอ้ ลงลึกมากครับ ไปจอดเก็บหัวมันแล้วครับเสียมืดครับไถต่อครับพี่น้อง เก็บหัวมันไปด้วยไถไปด้วยครับ โอ้ สุดยอดครับ ผมไม่ได้โฆษณาให้ผ่านตัวไหนเป็นการส่วนตัวนะครับ ตัวนี้ก็เห็นไปตามนี้ก็พูดไปตามนี้แหละครับ เพราะว่าผมไม่มีสปอนเซอร์แบบ ให้โฆษณาผ่านครับ โอ้เสียงเขานี่มีพลังมากครับสำหรับ6640ครับ เสียงท่อนี่มีพลังมากครับ นี่แหละครับที่ผมว่าเสียมืดมีงานเรื่อยๆก็ เสียมืด ถ้าปรับหางให้ลึกก็ลึกสุดเลยนะครับ ไม่ต้องไปกลัวว่าเจ้าของที่จะได้เปรียบนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะได้เปลียงค่าน้ำมันครับ ถ้าไถให้ลึกก็ลึกสุดเลยนะครับเสียมืด ไม่งั้นงานเสียมืดจะเยอะไหมครับ เยอะกว่าเพื่อนนะครับแถวเขตนี้ครับ เพราะว่าผมติดตามรถคันอื่นนี่ รถคันอื่นก็อาทิตย์ละครั้งแหละครับ แต่ว่าเสียมืดนี่ มีทุกวันนะครับไม่ต้องพูดนะครับ ไม่ได้พูดเกินนะครับมีทุกวันเลยครับ รถไถคันอื่นก็จะมีอาทิตย์ละครั้งนะครับ แต่คันนี้มีทุกวันนะครับ ไปพี่น้องอยู่กับหน้างาน1,300เหมือนเดิมครับ โอ้ฝุ่นตลบอบอวนเลยนะครับ พวกหญ้าพวกวัชพืชนี่ถมหมดเลยนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ